สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับพอดีไปเจอโพสต์หนึ่งนะครับเขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับกรณีคลองเตโชอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยงามไส้
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง
ไอ้แอดมึน
ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
แอดมึนก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรหรอกนะครับว่าคลองอะไรว่าชื่อฟูนันเตโชนะครับไม่เป็นไรนะครับคือเขาวิจารณ์กันว่าทำไมต้องไปกู้เงินรัฐบาลจีนนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับเขาก็เหมือนจะละเมอลมหรือเปล่านะครับบอกว่าจีนเนี่ยไม่สนใจนะครับที่จะร่วมลงทุนเนอะ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับแหม ก็เลยทำให้โพสต์เนี่ยเขาค่อนข้างรู้สึกดีใจนะครับเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขมรเนี่ยก็ทำได้นะครับเพราะว่าเขมรเนี่ยมีเงินเยอะครับเพื่อนๆไอแอดมึนไปส่องคอมเมนต์นะครับแหมเห็นชาวกาวพอรู้ว่าจีนเนี่ยไม่อยากจะลงทุนนะครับเพื่อนๆคราวนี้เขาก็เฮกันรู้สึกดีอกดีใจกันเพื่อน <laughs> ก็เลยอยากเอาคอมเมนต์ มาฝากกวนหมื่นตัวยงนะครับแต่ความรู้สึกส่วนตัวนะครับมองไปเฮ้ยนี่มันคลองอะไรวะเหมือนคลองไอ้เป๋อไอ้ป่องเลยเพราะอะไร <laughs> ไว้งามไส้ ก็คลองมึงเล็กเกินไปนะครับมันจะเป็นคลองเพื่อเศรษฐกิจได้ยังไงนะครับก็ดูสิครับเพื่อนๆตายเลยต้องใช้เงินทุนด้วยคลองแบบนี้ <laughs> กูว่ามีแมคโคร คันเดียวก็น่าจะเหลือเฟือนะครับโอ้ประสาทก็จะเสียและไอ้คลองแบบนี้นะครับบอกตรงๆนะครับขนเป็นเปียกเน่ากาวบูดลงมาค้ามาขายเนี่ยนะครับบอกตรงๆไม่น่าจะมีกำไรเพราะอะไรคลองมันเล็กนะครับ <laughs> ไม่แปลกใจหรอกนะครับว่าทำไมจีนเนี่ยมันถึงไม่อยากมาร่วมลงทุนเพราะมันดูแล้วแหมขายกาวบูดเป็นเปียกเน่าจะได้ราคาสักเท่าไหร่นะครับแถมคลองเนี่ยเล็กเกินไปนะครับเอามาจากทะเลจีนใต้ก็ได้นะครับวิ่งได้รวดเร็วดีนะครับ <laughs> โอ้หนักเลยโกข่าวเนี่ยเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกาแอดมึนก็จะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้น้ำตาความคิดเห็นที่หนึ่งไม่มีความจำเป็นใดที่เราต้องพึ่งพาเงินทุนจากประเทศจีน
กูจะไหล
<laughs> โอ้ตายแล้วมึงเล่นคอมเมนต์แบบนี้แหมเพื่อนรักไอ้เป๋อไอ้ป่องไอ้หุ่นสวยก็ทำมาหากินไม่ได้สิคนเพื่อน <laughs> เพราะอะไรล่ะครับเอาก็ไอ้หุ่นสวยเนี่ยแหละแหมมันรอว่าแหมถ้าเกิดว่ามีงบประมาณไหลมาจากผู้ให้กู้เนี่ยนะครับ <laughs> แหม มันก็จะได้หยิบฉวยเข้ากระเป๋าวงตระกูลมันบ้างนะครับโอ้ตายแล้วไปคอมเมนต์แบบนี้เหมือนไปตัดช่องตัดทางทำกินในหุ่นสวยแล้วแบบเนี้ยครองมันจะสำเร็จหรือเปล่าแล้วคนเบื่อนตายเลยแหมอุตส่าห์จัดงานซะใหญ่โตคลองแม่งเท่ากับคลองไอ้เป๋อไอ้ป่อง <laughs> โอ้ตายแล้วนี่เดี๋ยวมึงไม่ประชาสัมพันธ์ว่าเป็นท่าเรือน้ำลึกนะครับไอแอดมึนนึกว่าโรงงานผลิตกาวนะ <laughs> ไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาบอความคิดเห็นที่สองเขมรทำได้ทุกอย่างเพราะเรามีแต่คนเก่ง
ล
โอ้โหวางถุงกาวลงก่อนไอ้เหม็นจะเหม็นอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆเปิดช่องเปิดทางให้หุ่นซวยเนี่ยมันทำมาหากินได้บ้างเนอะ <laughs> จะไปปิดช่องทางมันทุกอย่างเดี๋ยวมันอารมณ์ไม่ดีมันหงุดหงิดนะไม่ออกอะมันขนพี่ๆลายพรางออกมามึงจะซวยเอานะไอ้เหม็นแหมเอาเวลาที่มีเนี่ยไปนั่งดมเปียกเน่ากาวบูดกูว่ามีประโยชน์กว่าเยอะดีกว่ามานั่งคอมเมนต์รู้เยอะเดี๋ยวหุ่นซวยมันจับขังรวมเอานะแหมไปปิดช่องปิดทางทำมาหากินก็รู้ทั้งรู้นะครับว่าประวัติไอ้หุ่นซวยเนี่ยแม่ในอดีตประวัติไม่ค่อยดีเนอะ โอ้โหตายแล้วไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 3 เสียมใส่ร้ายเขมรหรือไม่ ทำให้จีนไม่กล้ามาลงทุน
โอ้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อน ครองไอ้เป๋อไอ้ป่องแค่นี้แหละแหมถึงจะต้องสกัดแข้งสกัดขาน้องเหม็น <laughs> โอ้ กูเห็นมึงขุดคลองกูดีใจด้วยเพราะอะไรล่ะครับเอ้ามันจะได้ไม่ต้องมาใช้พื้นที่ร่วมกับเรานะครับทางด้านอ่าวไทยไงครับเพื่อนๆตอนแรกแม่นึกว่าคลองจะใหญ่โตมโหฬารที่ไหนได้ไอ้นี่มันคลองค้ากาวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมมันเล็กอย่างโอ้ตายแล้ว <laughs> โหหนักเลยกูข่าวดิเอาตรงๆนะครับคนไทยเขาเห็นไอ้เหม็นเนี่ยแหมจะกู้เงินจีนเพื่อขุดคลองเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ดีใจด้วยเพราะอะไรล่ะครับเอามันจะได้เป็นหนี้มากๆเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ไอ้งามไส้ แม่เสียดายจีนดันมาถอนทุนซะนี่ <laughs> โอ้ยแอดมึนก็เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆกลัวไอ้เหม็นกาวบูดเปียกเน่าไม่เพียงพอดมนะครับโอ้ยตายแล้วแล้วกูจะเอาคอมเมนต์ละเมอลมที่ไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 4 เราไม่ควรพึ่งพาประเทศจีนมากจนเกินไป เพราะมาตรฐานของจีนยังเทียบกับมาตรฐานของเราไม่ได้
โอ้โหตายแล้วหนักเลยกูประสาทจะเสียนะครับมึงมีมาตรฐานอะไรกับเขาด้วยเลยไอ้เหม็น โอ้โหตายแล้ว ลำพังกาวบูดมึงยังดูวันหมดอายุไม่เป็นเลยแหมตายแล้วมาเรียกหามาตรฐาน โอ้ยงามไส้ แสดงว่ากูว่ามึงเนี่ยน่าจะทานเองบ้าเข้าไปแล้วล่ะ <laughs> มันถึงมีอาการยกหางอวยตัวเองนะครับลำพังเองเนี่ยนะครับแม่มึงยังไม่มีมาตรฐานในการกินเลยฤดูร้อนเขาห้ามกินไอ้พวกนี้ก็ไม่มีละกินแม่งทุกฤดูนะครับ <laughs> โอ้หนักเลยโกข่าวนี้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้ว่าวขี้โม
ความคิดเห็นที่ 5 ถ้าเราทำสำเร็จผลประโยชน์ทั้งหมดจะเป็นของประเทศเรา
มึงถามไอ้หุ่นซวยมันหรือยัง ว่ามันอยากได้ผลประโยชน์หรืออยากได้เงินกู้มากกว่านะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ดูคลองสิครับเพื่อนๆลำพังขนเปียกเน่ากาวบูดลงมาเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะมาได้สักกี่ป่องนะครับ
โหดหนักเลยกูข่าวนี้ต่อให้มันเพิ่มมูลค่านะครับเพื่อนๆให้ขนเองบ้าขึ้นไปขายเลยมันจะขนขึ้นไปขายได้สักกี่ตันนะครับแหมไม่รู้ว่าต้องเอาเรืออีโปงหรือว่าเรือท้องแบน <laughs> โอ้ตายแล้ว เพราะอะไรล่ะครับเอาเรือใหญ่ๆไปขนนี่มันเข้าไม่ได้นะครับดูสิครับเพื่อนๆโกดังเก็บตู้คอนเทนเนอร์มีขนาดใหญ่กว่าคลองอีกครับเพื่อนๆ <laughs> ก็กูบอกแล้วว่ามันคือคลองขนกาวนะครับโอ้ตายแล้วไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่6ส่วนตัวอยากให้เขมรทำเองทั้งหมด
โอ้หนักเลยกูข่าวนี้ ตายแล้วแบบนี้ไอ้หุ่นซวยนะครับเพื่อนรักไอ้เป๋ยป่องมันก็หมดช่องหมดทางทำมาหากินตายเลยไอ้งามไส้แล้ววันข้างหน้าจะเอาเงินทุนรอนที่ไหนล่ะครับมาเล่นการเมืองตายเลยนะครับบอกก่อนนะครับว่าถ้าหากว่าประเทศนี้ไม่มีไอ้หุ่นซวยเนี่ยนะครับประเทศเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายนะครับโชคดีนะครับที่มีไอ้หุ่นซวยเนี่ยมันกดขี่กดทับไอ้ชาวกาวได้ครับเพื่อนถ้าไม่งั้นบอกตรงๆเราต้องลำบากอีกเพราะในอดีตมันก็เป็นแบบนี้แหละครับแม้ต่างคนต่างไม่ยอมสุดท้ายห้ามหั่นกันเองครับเพื่อนดีหน่อยว่าได้หุ่นซวยเนี่ยแหละครับแหมมาคอยกดไอ้พวกนี้ไว้นะครับ <laughs> แล้วก็ส่งไอ้คนพวกนี้แหละครับมาเป็นแรงงานนะครับให้กับชาวเสียมชาวสยามนะครับคอยใช้นิ้วสั่งไอ้พวกนี้แหละครับทำอะไรก็ได้นะครับ <laughs> ผมบอกแล้วว่าถ้าหากขาดไอ้หุ่นซวยไปสักคนเนี่ยตายเลยเกิดบังเอิญไอ้ชาวกาวฉลาดขึ้นมา <laughs> ไอ้แอดมึนสงสัยอาจจะตกงานนะครับโอ้ประสาทกูจะเสียนะครับจึงคิดได้
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง